ก็ช่วงหลังมานี้ครับเราก็จะเห็นสาววาววานะอวดหุ่นเซ็กซี่อยู่บ่อยๆนะฮะเจ้าตัวก็บอกว่าหวานใจหนุ่มตาน้ำข้าวเนี่ยก็ไม่ได้หวงอะไรนะแถมยังชอบหุ่นเธอด้วยตอนนี้ก็เป็นเพราะว่าหุ่น firm แบบไม่ได้อดอาหารครับส่วน plan ที่ก่อนหน้านี้บอกว่าจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศเจ้าตัวก็บอกว่าก็ยังมี plan อยู่ตอนนี้เนี่ยนะฮะก็รอเคลียร์งานให้หมดก่อนแต่ว่าแฟนหนุ่มก็ดันติดใจการใช้ชีวิตในไทยซะแล้วส่วนเรื่องแต่งงานก็มีคิดไว้เหมือนกันงานนี้เธอก็ยังเผยธีมงานที่คิดเอาไว้ด้วยแหละครับว่าอย่างไรถามวาววาครับ
ก็เดี๋ยวอาจจะต้องรอจบโปรเจกต์ทั้งหมดที่ได้เริ่มไปแล้วอะค่ะ ภายในปีนี้ก็มี ละคร3เรื่องซีรีส์1เรื่องแล้วก็หนังเรื่องนี้อีก1เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียกว่างานมันอัดอั้นมาจาก
ใช่เพราะว่าช่วงโควิดมันก็เลยเหมือนแทนที่จะ ปิดกล้องไปเมื่อกลางปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งหมด3เรื่องมันก็เลยยังถ่ายอยู่ก็เลยต้องถ่ายไปให้เสร็จก่อนอาจจะกลับช่วงปีหน้ากลางๆปีเขาก็เข้าใจแต่ว่าก็มี plan บอกว่าจะจองตั๋วเลยไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คืออยากจะ
ก็มีค่ะแล้วก็บอกว่าไปสัก6เดือนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังค่ะน่าจะอีกสัก2-3ปีค่ะ
จริงๆพอมันใส่แล้วเห็นภาพตัวเองบ้างยังคะว่า
ก็ใส่แล้วก็รู้สึกว่าตอนงานจริงคงจัดเป็นธีมแบบ pool party แล้วก็ทุกคนใส่บิกินี่หมดจะได้ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องใส่ชุดแบบใหญ่ๆอันนี้คิดว่าน่าจะจริงนะคะตามสไตล์
หรือว่ามันอึดอัดหรือยังไงตอนเราใส่แล้ว
ก็ไม่ได้อึดอัดแต่เรารู้สึกว่าถ้าเป็นตัวตนเราเองก็คงต้องเป็นชิลเป็นแบบว่า อีกแบบหนึ่งเขาก็ชอบค่ะเขาก็ชมตลอดแบบหมายถึงว่าชมทุกๆงานที่เราทำอยู่แล้วว่าแบบเรา สวยในสายตาเขาอะไรก็มี plan ค่ะแต่อาจจะไปทีแบบ6เดือนแล้วก็กลับมานี่บ้างเพราะครอบครัวเราก็อยู่ที่นี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะสลับไปอยู่นู่นบ้างอยู่นี่บ้างพอมีเวลาว่างก็เลยมีเวลาออกกำลังกายมากขึ้นแล้วก็บวกกับที่จะต้องซ้อมมวยหนังเรื่องนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนมีกล้ามเนื้อมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าต้องออกกำลังกายค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครถ่ายให้คะแฟน
ใช่ค่ะแฟนถ่ายให้
เขาว่ายังไงบ้างคะคอมเมนต์
เขาก็ happy กับหุ่นเราตอนนี้นะคะเพราะเขาก็อยากเห็นเราแข็งแรงในแบบที่แบบไม่ได้ลดน้ำหนักอดข้าวอะไรเงี้ยพอเราต้องซ้อมเราก็ต้องกินพอกินแล้วออกกำลังกายมันก็จะเป็นหุ่น firm อีกแบบนึงที่ไม่ใช่แบบผอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือชอบกล้ามเนื้อ
ใช่ไม่ห่วงไม่ห่วงนะคะ
แล้วเวลาหนุ่มๆมาแบบเม้นอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ว่า
ไม่ว่าไม่ว่าค่ะมี direct message ส่งรูปอะไรแปลกๆมาอะไรอย่างเงี้ยก็บล็อกแล้วก็ delete ไปเลย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ